สวัสดีนะทุกๆคน วันนี้พี่อาร์ตจะมารีวิวตัว1,900นะครับ สีขาว นะใส่ตู้เซ็ตช่วงล่าง พร้อมนะครับสำหรับ 3 ตันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลำนี้ นะ แต่งอะไรกันไปบ้างนะครับ เริ่มแรกเลย แม็กเป็น CE 28 นะครับ นี่ CE จะเป็นลายตรงๆแบบนี้นะ ลายตรงๆแบบนี้นะครับขอบ 18 นะครับ ยางหน้าเบอร์ 50 นะครับ ยางหน้าเบอร์ 50 เดี๋ยวขอดูไซส์ยางให้ นี่ไม่รู้เห็นไหม เห็นไหมไม่รู้ 2550 นะ น็อตแดงดุมแดงครอบปั๊มสีแดงแดงทั้งชุดนะครับ โหลดหน้าปุ๊บ 2 นิ้ว นะครับ 2 นิ้วก็จะ เอาฝ่ามือสอดเนี่ยก็จะประมาณ คับนิดนึงอ่ะนะ2 นิ้วนะครับ ฟิล์มเป็นฟิล์ม 60 เซรามิกนะครับ กันความร้อนได้เป็นเยี่ยมเลยนะฮะคุณสมบัติของเซรามิกก็คือว่า เรามองจากข้างนอกไปเนี่ยเห็นไหมฮะจะไม่ค่อยเห็นนะด้านในเราจะไม่เห็นเลยแต่ ถ้าเป็นคนขับล่ะ เป็นไงฮะใสเลยใสเลยนะครับ และลำนี้ก็ยังมีวัดบูท60 ปอนด์อีก1ตัว นะฮะวัดบูท60 ปอนด์1ตัว ตู้2 เมตร 10ทรงตัดนะครับทรงซิ่งนี่ ถ้าทรงไม่ซิ่งมันจะหัวมันจะโตๆหน่อยนะครับมันจะนูนๆหน่อยตรงนี้ แต่ตรงนี้ตัดเลยปั๊บนะครับซิ่ง วัยรุ่นชอบ ต่อมานะครับด้านหลังเป็นกระทะ ผ่านะครับยางมิชลิน XCD 2โหลดหลัง2 นิ้วนะครับ ยางนี้เป็นยางมาตรฐานอยู่แล้ว 255/75 15 นะครับ ลำนี้ยังไม่พอยังมีหลี่เลี้ยวด้วย นี่ด้านบน เปิดจะเห็นไหม เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ เปิดให้ดู ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ นี่ จะเป็นแบบนี้นะครับเอ๊ะทำไมปิดตัวนี้ปิดอย่างนี้ เป็นหลี่เลี้ยว นี่ นะครับ ตู้นะครับเปิดซ้ายนะครับ เวลาเราชิดขอบฟุตบาทเนี่ยทำไมต้องเปิดซ้าย เวลาเราเปิดเนี่ย เราจะไม่ได้เปิดทางด้านรถที่มาด้านข้างขวาไง เปิดซ้ายติดฟุตบาทนะ อันนี้ก็เปิดซ้ายนะครับ ได้ดูด้านในด้วย ด้านในนะครับก็จะเป็นกุด้วยไม้อัดนะครับ กุด้วยไม้อัดเลยนี่ ทุกด้านเลยนะครับ แล้วก็จะมีไฟนี่เห็นไหม ไฟด้านบน เอาไว้ใส่ เราขนของตอนมืดนะเราส่งขนของตอนมืด มาดูช่วงล่างนะ ช่วงล่างนี่ ท่อปลายไดของพี่เล่มอเจริญนะครับ หนามิล5นะครับ เป็นงาน CNC ก็คืองานดัดไม่ใช่งานเชื่อมนะครับ ช่วงล่างเห็นไหม เอ๊บให้ดู ช่วงล่างก็จะเป็นโช้คคู่นะครับ แกน 20 แล้วก็แหนบ 16 มิล3นะ16 มิลเนี่ย3แผ่นเห็นไหมฮะ3แผ่นนะครับ ลำนี้ บรรทุก 3 ตัน นะ3 ตันได้เลยได้เลยนะเซ็ตช่วงล่างให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ เครื่อง1,900นะ เป็นแบบนี้ นะครับ สนใจก็ปรึกษาพี่อาร์ตได้นะครับ 0819206179 ปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์เรื่องเงินดาวน์เรื่องยอดผ่อนเรื่องการแต่งรถได้หมดเลยนะครับ ขอให้โทรเข้ามาหรือว่า Line นะครับ ตาม ที่ ลิงก์นะครับ หรือว่าเป็น ID Line เนี่ยที่พี่อาร์ตฝากติดไว้ที่เพจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้นะพี่อาร์ตก็ลาไปก่อนนะ นี่พี่อาร์ตอยู่อึ้งไตนะพระราม2นะครับ บ๊ายบายครับ